แต่แต่ตำแหน่งของชั้นประทวนมันเป็นโปรเหมือนร้อยตำรวจตรีนายดาบนั่นคือร้อยตำรวจตรีของนายดาบนั่นคือชั้นประทวนเงินเดือนไม่เกี่ยวอะไรก็ไม่เกี่ยว นะครับทีนี้ ผมนำเรียนที่ประชุมว่านายดาบตำรวจที่ครบอายุราชการ ห้าสิบสามปีผ่านการอบรมได้เลื่อนเป็นร้อยตำรวจตรี พอเลื่อนร้อยตำรวจตรีพอเขาเกษียณอายุหกสิบปีเนี่ยเขาได้ร้อยตำรวจเอก เจ็ดปีนะเจ็ดปีจาก โปรแรกก่อนนะนายดาบตำรวจปลดเกษียณเป็นร้อยตำรวจตรี รัฐบาลสมัยก่อนนะก็ปรับเป็น ให้ร้อยตำรวจตรีตอนห้าสิบสามปี เพราะฉะนั้นพอห้าสิบสามปีก็ได้ร้อยตำรวจตรีก็เป็นร้อยตำรวจตรีอยู่ร้อยร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกจนกระทั่งหกสิบปีก็ได้ร้อยตำรวจเอก นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรโปรของสำนักงานแห่งชาติให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทีนี้ผมเลยเรียนที่ประชุมว่า เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจชั้นประทวน เลยขอเลื่อนยศนะครับจากที่ประชุมเนี่ยว่าขอเลื่อนยศให้เป็นพันตำรวจตรีหกเดือนก่อนเกษียณ
เออ
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ปลดเกษียณร้อยตำรวจเอกใครก็แล้วแต่ไม่ว่าหลักสูตรไหนก็แล้วแต่ที่อายุครบหกสิบปีเป็นร้อยตำรวจเอกอยู่ ขอให้ได้ พันตำรวจตรี นะครับล่วงหน้าหกเดือน หรือจะให้สามเดือนก็ได้หรือยังไงก็แล้วแต่ขอเป็นพันตำรวจตรีแต่ว่าอยู่ใน แรงกิ้งของชั้นประทวน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือน ไม่ไปเกี่ยวกับงบประมาณไม่มันมันสัญญาบัตรอยู่แล้วมันสัญญาบัตรตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีห้าสิบสามปีอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ในของตรเนี่ยมันอยู่ในในในของประทวนมันไม่ได้ไปกินตำแหน่งของของจากจากหลักตำแหน่งหลักโอเคผมถึงที่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นผมเห็นว่า ก็คือ ไม่ว่าหกสิบปีแล้วเนี่ยปลดเกษียณแต่ร้อยตำรวจเอกอยู่เนี่ยไม่ว่าใครหลักสูตรไหนก็แล้วแต่ ให้ตรให้เป็นพันตำรวจตรี
อืม
หกเดือนหรือสามเดือนก็แล้วแต่นะครับ ไม่จะไม่มีผลกระทบต่อฐานเงินเดือนแล้วก็ไม่เพิ่มภาระงบประมาณแผ่นดินเป็นการให้เกียรติ ไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งตำแหน่งใหม่
ได้
อ่าผมยกตัวอย่างเช่นว่าตำรวจเสียชีวิตในหน้าที่ ร้อยตำรวจโทได้พลตำรวจโท เลื่อนไปสิบขั้น
ไม่เกี่ยว
อ่าไม่เกี่ยวกับใครแต่ให้ได้ ถามว่าตำรวจที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่ต้องให้เขาตายก็ได้ แล้วก็ให้พันตำรวจตรีก็ไปเลย อ่าไอเดี๋ยวผมกลับไปทีนะไอ้ที่ให้เขาตายเนี่ยที่พอเขาตายเสร็จได้ยศเนี่ย ไปให้สวัสดิการ ทายาทเป็นร้อยตำรวจตรีนะจบปริญญาตรีได้ร้อยตำรวจตรีไม่จบปริญญาตรีก็ได้ได้จ่านายดาบซึ่งก็ก็ไปเสียเงินแต่แต่งตั้งตรงนั้นงบประมาณตรงนั้นเหมือนกันเป็นสวัสดิการถามว่าไม่ต้องให้รอยเขาตายได้ไหม ให้เขาไปเลยเมื่อเขา ร้อยตำรวจเอกและปลดเกษียณ แต่ว่า ก็คือหนึ่งในเหตุผลสนับสนุนคือยกย่องผู้ที่ทำงานเสียสละเพิ่มขวัญกำลังใจให้แก่ชั้นประทวน สองสร้างแรงจูงใจในการศึกษานะครับเขาอาจจะศึกษาพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆนะครับสามไม่เพิ่มภาระงบประมาณคือไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างเงินเดือนหรือของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นผลผลที่จะได้รับก็คือระบบราชการมีความยุติธรรมโปร่งใสและให้คุณค่าแก่ผู้เสียสละ เห็นทหารที่เหยียบกับระเบิดไม่เห็น มีรูปหุ่นรูปอะไรที่ต่ำกว่าสี่แสนนะนะ ผมว่าตำรวจไม่ต้องถึงตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วก็สร้างแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ได้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองแล้วก็เพิ่มภาพลักษณ์ต่อองค์กรตำรวจด้วยนะครับเป็นผลบวกต่อท่านตำรวจแห่งชาติผมนำเรียนที่ประชุมอนุคือขอความเห็นชอบจากที่ประชุมเพื่อที่จะส่งเสริมความยุติธรรมขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจและประชาชน ผลักดันเขาให้ไปสู่แนวทางของการปฏิบัติจริง นะครับโดยผ่านอนุไปนะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติอันนี้ผมนำเรียนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่นะแต่ผมนำเรียนได้ว่าเราเป็น เราเป็นชุดตำรวจแล้วตำรวจก็ทำงาน มาขนาดนี้ผมเรียนนะว่าตำรวจเนี่ยมันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ แล้วคำว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของตำรวจเนี่ยก็คือมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆนะ ท่านสังเกตว่าเวลาเวลาตั้งด่านเวลาปีใหม่ วาระแห่งชาติอะไรก็แล้วแต่ ด่านเวลาตั้งด่านปีใหม่หรืออะไรเนี่ยท่านสังเกตไหมว่าหน่วยงานที่เขาเชิญมาทั้งหมดเนี่ยปภฝ่ายปกครองตำรวจสาธารณสุขอสม กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านจะเห็นด่านพวกนี้มันมีสองด่านหนึ่งด่านบังคับใช้กฎหมาย กับด่านบริการ ขนส่งท่านเห็นว่าคนที่อยู่ที่ด่านคือใคร ตำรวจ ท่านรู้ไหมครับงบประมาณที่รัฐบาลจัดลงไปให้เนี่ยรัฐบาลส่งไปที่ใคร ส่งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้ไปอยู่ที่หน่วยงานไหนของผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ที่พพบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดมีไม่เกินสิบคน นะครับแล้วเขาก็คิดขึ้นมาใหม่พวกอุบัติเหตุทางถนนว่าอย่างนี้ต้องมีด่านชุมชน อันนี้ผมพูดไม่ได้กระทบหน่วยงานนะพูดถึงพูดในที่ประชุมนะ ผมพูดในที่ประชุมเพื่อหารือ